สวัสดีค่ะม่วนรันค่ะนารันนะคะ
สวัสดีค่ะ แอลลี่ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูพิเศษกันนะคะ เป็นการ cooking ง่ายๆนะคะ ก็คือกุ้งอบเกลือค่ะ ส่วนผสมมีอะไรบ้างคะน้องเอลลี่
มี
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด แล้วก็มีตะไคร้
ตะไคร้ค่ะ
แล้วก็มีกุ้ง แล้วก็เกลือค่ะ
ค่ะ วิธีการทำทำง่ายๆนะคะทำยังไงบ้างเอ่ย
อย่างแรกนะคะ เราก็จะเอาใบมะกรูดเรียงลงไปบนหม้อนะคะ
อ่าช่วยกันเรียงเลยเนาะมีใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ตัวตะไคร้เนี่ยก็คือเป็นหั่นสไลด์นะคะ
เพื่อดับกลิ่นนะคะ
ใช่ค่ะ ดับกลิ่นคาวค่ะ แล้วก็เรียงเข้าไปได้เลยนะคะ อันนี้เป็นเมนูง่ายๆที่สามารถทำกันได้ในครอบครัวนะคะ แล้วก็เด็กๆช่วยทำได้ด้วย แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็เอากุ้งที่เราล้างทำความสะอาดแล้วก็ตัดหนวดออกนิดหน่อยแล้วนะคะ เรียงลงไป
ก็จะเต็มหม้อเลยนะคะ หม้อเล็ก
หลังจากนั้นเราก็จะโรยเกลือนะคะ เกลือของเรา จะประมาณนี้ แล้วก็จะเติมน้ำนิดหน่อยนะคะในการฉีกฟอกกี้ค่ะ หน่อย เพราะว่าเดี๋ยวน้ำในกุ้งก็จะออกมาด้วยนะคะ เราไม่ไม่ต้องแบบใส่น้ำเยอะจนชุ่มนะคะจนท่วมนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเปิดไฟทำการอบประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วจะน่ากินแค่ไหนนะคะ ว้าว สุกแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็เป็นการสุกเป็นเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วค่ะผ่านไปประมาณเกือบยี่สิบนาที
กลิ่น กลิ่นหอมมากๆนะคะทุกคน
อ่าฮะ กลิ่นหอมพร้อมทานมากเลยค่ะ นี่นะคะ กุ้งแต่ละตัวนะคะ สุกกลายเป็นสีส้มอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดใส่จานกันนะคะ น่ากินไหมคะ
น่ากินมากๆเลยค่ะ
แล้วก็หอมตัวสมุนไพรที่เป็นตะไคร้ใบมะกรูดด้วยนะคะ เพราะว่าพวกนี้จะดับคาวค่ะ อันนี้เราก็สามารถทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆกลัวเผ็ดก็ทานกับซีอิ๊วขาวใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทานกันนะคะ